ขอโทษครับขอโทษครับ
เอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเพื่อนตายเพื่อนนอนแล้วยันบ่หญิง
เอื้อยค่ะ เอื้อยค่ะ เอื้อยค่ะ
ขึ้นจ้า
พร้อมนะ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 
เนี่ยหลังกล้องหัวขาวใคร
ยังไม่หมดเขายังไม่หมด
เขายังช่วยกูเลยนะก๊อตอะ
ฮัลโหลฝั่งมันได้ทิศร้อยนะ
ไม้หน้าขอลั่นลั่นเหมือนเมื่อกี้นะไม้อ่ะ
ไม่ลั่นแค่ไม้นะไอสัตว์ปากไม่ต้อง
จริงจริงจริงปากไม่ต้อง
ไม่ได้พี่ดีไม่ได้
ปิดวาจานะปิดวาจานะ
เอ้ย
มามามา
นี่แล้วนะเสร็จแล้วนะ
หมดยังไม่หมดยังไม่หมด
เปิดวิชานินใครมีวิชานินจงนินจาอะไรที่
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
หนึ่งเหลือคนนึงเหลือคนนึงเหลือคนนึง
เหลือคนนึง
เหลือคนหนึ่งเหลือคนหนึ่ง
นี่แหละไม่ลง
อะไรวะมันหมั่นไส้มันอยากตีขนาดนั้นเลยมันสั่นมันหิวมันอะไร
วงวงวงระวังวงด้วย เอ้ถ้าเสร็จเสร็จปุ๊บตีเลยนะเสร็จปุ๊บตีเลยนะ
ไม้ขึ้นหน้า
ตีเลยไม่ต้องให้มันรีเสร็จปุ๊บตีเลยไม่ต้องให้รี ยังใจเย็นใจเย็น
ยังยังยังเขายังไม่หมด
เข้ามาทำไมอ่ะ
ชุบอยู่ใจเย็นดูเยอะๆดิ
ไอไอไอดารินดารินระวัง
ยังยังยัง
เขาชุบนอกวง
ระวังวงบีบวงบีบนะระวัง
ไม่ถ้าถ้าเขามาแทง
มายืนมายืนตะล่อมกันดิมายืนตะล่อมกัน
เขาชุบข้างนอกเก่งมาก
เขาเกิดเยอะ
เขาเกิดเยอะนะสกอตอะวิ่งเข้าเดินเข้าวงหน่อย
ก็เกิดเยอะจัด
นั่ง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 
มาสนใจ
ย่อย่อย่อย่
นั่งนั่งนั่งเลยนั่งเลย
นั่ง
นั่งไม่ต้องให้เขาบูทไม่ต้องให้เขาบูทนั่งลงนั่งลงใครใครตัวลำกระโดดหน่อยพี่บี
พี่บีกระโดดหน่อยตัวลำพี่บี
เฮ้ยเขา
เขารีอยู่ข้างหลังปะ
ชุบได้เขาชุบหมดเขาชุบหมด
ดูวงวงดูวงไมค์กันด้วยนะ
ปิดไม่ไหวหรอกคนเดียวกลับมากลับมา
ปิดไม่ไหวไม่เชื่อกูป้ายังไงก็รีเข้าวงหมดเว้ย เชื่อกูป้า
โหโคตรเก่งเลยอะสกอตอะ
รีหมดเลยดูดิ
เราเอาอย่างนี้ได้นะถ้าเกิดเราเห็นแบบ
เพื่อนตายก็ก็เอาเอาเอาเพื่อนไปชุบน้อยเคป้าเผื่อเขาอาจจะ
นั่งดิใครไม่ได้ทำอะไรนั่งนั่ง
สู้สู้สู้นะสู้สู้สู้กับวง
ใครที่รู้ตัวไม่ได้เล่นอ่ะนั่งเลย
นั่งนั่งนั่ง
อีแก่นี่เสลิด
พออย่าง
แก่ที่เสลิดว่า
วงอ่ะ
ทำดีๆ
ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลยวงมันไกลมากเขาวิ่งมาก็เจ็บมากอยู่แล้ว
เราส่งมาซุกกับอีดอกเหม็นก็เหม็นเหี้ย
เลยนะ
เหี้ยเลย
สองคนนั้น
เหม็นกลิ่นยาเหม็นกลิ่นยา
เฮ้ยมึงดูวงไมค์ด้วยนะไอสัตว์
กลิ่นหมากไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ช่วยช่วยเพื่อนยัดหน่อย ช่วยพี่ฟาเดียยัดหน่อย
น้องฟาเทคเขาเนี่ย น้องฟาเทคเขา
เขายังมีอยู่
ใครน่ะ
ยังมีเพื่อนอยู่
ของเราใครหัวดำอ่ะ
ดำหรือหน้าแก่
ยังมี
ดำหรือหน้าแก่
งอหัวเพื่อน
อันนี้มันเป็นกฎที่ตกลงกันระหว่างแก๊งหรือว่ากฎของเมือง
มึงเกิดมึงยืนดิมึงยืน
เอาดิเอาดิเอาดิมึงไม่ต้อง
เอาเลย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 
เอาดิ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  เอ้ยค่ะ
โทษครับ เอ็กเจนเอาเพื่อนเอ็กเจน เอ็กเจนเอาเพื่อนให้เร็วกว่านี้
ตายกูตายกูตาย
เร็วกว่านี้เอ็กเจน
เอ้ยขอโทษครับ
เพื่อนครับ ขอโทษครับ
เอาเพื่อนเอ็กเจนเจนเอ็กเจนเอาเพื่อนหน่อย
ลูกนี้ตื่นขึ้นมาลูก ล้ำมัน
เพื่อนชูเพื่อน
เอาเพื่อนหน่อยนะเอ็กเจนดูเพื่อนเป็นหลักเอาเพื่อนเยอะ
เอ็กเจนมึงชูเพื่อนดีเพื่อนนอนมาเห็นไหม
เหลือเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีก
ครับได้ไหม
ยันบ่หญิงเอาเพื่อนอีกค่ะยันบ่หญิง
เพื่อนนอนนานเพื่อนอยากเล่น
ๆเอาเพื่อนหน่อยพี่ทิพย์ตา
เพื่อนอยากเล่นเหมือนกันชุบ
พี่รีบเก็บยังอ่ะ
ยันบ่หญิงเปลี่ยนมีดยันบ่หญิงที่ตัวชุบ
ทิพย์ได้หน่อยพี่ทิพย์ได้หน่อยขอโทษค่ะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
เอาเพื่อนอีกเอาเพื่อนอีกเพื่อนตายเพื่อนนอนอยู่เอาเพื่อนอีก
เจนชูเพื่อนเอ็กเจนเอ็กเจนชูเพื่อนรักเพื่อนกว่านี้
เอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนได้บ่หญิง
มีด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 
เป็นมีดหน่อยคือแล้วยันบ่หญิง
เอ้ยค่ะ
เป็นมีดเลย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเยอะหน่อย
เปลี่ยนมีดครับพี่
กูตายเชี่ยเอ้ย ใครเขา แอปหลุดว่าเสียงยังแมน
คอยแน่
เอื้อยครับ
เอ้ยใครคีโบกันเอง
เป็นนี่แน่เป็นนี่แน่เป็นนี่แน่เป็นนี่เป็นพยานเป็นนี่แน่
เพื่อนตายตรงกลาง เพื่อนตายตรงกลางเยอะ
เป็นมีดเอ็กเจนเป็นมีดเอ้ยเป็นมีดหน่อย
ฮัลโหลเปลี่ยนมีดแน่เอื้อย เอื้อยเปลี่ยนมีดแน่
เอื้อยครับเอื้อยครับ
ยันบอเปลี่ยนมีดแน่เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดแน่
ยันบอกเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีดแน่
ชุบชุบชุบ
ยันบอเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ตรงกลางเยอะตรงกลางเยอะค่ะอีโมเพื่อนยันปอเอื้อยเอื้อยอย่าอีโมเพื่อน
เอื้อยครับเอื้อยครับชุบเพื่อนครับเอื้อยครับ เห็นมีเอามีดชุบเขาครับ
ยันปอเปลี่ยนมีด
นี่เด้งนี่แน่
ฟังปล่อยแน่
เอื้อยครับเอื้อย
บูดเอเนจีแน่
ของเพื่อนผมครับเอื้อย
ยายบอกเปลี่ยนมีดแน่เอื้อย เอื้อยเอื้อยเอื้อย
โอ้โทษครับ
เอื้อย
โทษครับพี่
เอื้อยปิดตัวชุบแน่เอื้อย เอื้อยปิดตัวชุบอีก
เอื้อยครับ
ตายเยอะกว่า
ชุบเพื่อนครับเอื้อยครับ
ขอโทษเด้อ
เอื้อยครับชุบเพื่อนครับเอื้อยครับมีดครับมีด
ยันบอก
หน่อยช่วยหน่อย
เอื้อยครับ เอื้อยครับชุบเพื่อนครับ เพื่อนตายครับ
ยันบอกยันบอก
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เปลี่ยนมีดครับเอื้อยเอื้อยเปลี่ยนมีดครับเอื้อย
เขาหน่อยแล้วหมูเฮา
เปลี่ยนมีดยันมันยันบอกเปลี่ยนมีดแน่ บูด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 
สวยสวยสวย
เอเนจีบูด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 
เปลี่ยนมีดหมูเฮา
เปลี่ยนมีดแน่อย่าแย่งอย่าแย่งอย่าแย่ง
หมูเฮาเปลี่ยนมีดแน่เปลี่ยนมีดแน่
เปลี่ยนมีดแน่ยันบอก
ฮัลโหลเปลี่ยนมีดแน่หมูเฮาเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
ไอ้เหี้ยกูตีโมเพื่อน
อะไรกัน
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดอย่าแย่งกันน้อยแล้วน้อยแล้วเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีด
เขาบอกเขาบอก
เข้ามาหน่อย
เอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยนอกวงนอกวง
สวัสดีครับ เพื่อน
เอาเพื่อนแน่เอาเพื่อนแน่เอื้อยนอกวง สวยสวยสวยเอาเพื่อนแน่เหลือนอกวงสวยสวยหมดดัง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 
ขอบคุณเขาด้วยเด้อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณครับเอื้อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะพี่
เขาเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มจะหมั่นไส้แล้ว
ขอบคุณครับ
ตอนแรกของแม่อะไรวะ
เออ
ขอบคุณนะ
เออแล้วแหว
ขอโทษเขา ผิดขอโทษด้วยค่ะ
ผิดขอโทษด้วยค่ะ
ขอโทษด้วยค่ะ
ใครผิดขอโทษด้วยค่ะ
อย่างเหลือในสัตว์